สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับรายการ Amateur Channel วันนี้เราจะมาเล่นเกมโง่เกมหนึ่งก็ชื่อว่า WRESTLE JUMP WRESTLE Jump นั่นแหละ นะ วันนี้ก็ เป็นคนเดียว เก่งแล้วไอ้ดำไอ้ดำไอ้ดำเฮ้ย ไอ้ไม่ตายแล้ว ตายสัก ตายเอง แม่งเอ้ย ตายเองอีกแล้ว ไอ้ดำมันโหด ดำเก่ง เอ้ยไอ้ดำมันเก่งว่ะ มันเก่งหรือผมกากวะ ไอ้ดำเก่งแล้วก็ฮะ เออ มาถึงจับกด ไอ้ดำ นี่ไงเก่งแล้วเหรอ อย่าบอกว่าจะแพ้มันไม่ได้ เราจะแพ้มันไม่ได้ เราจะแพ้มันไม่ได้ แพ้ ก็สนุกดีนะ เกมมัน ตายซะเถอะไอ้ดำ นั่นนะ นี่ตายยากเหรอ Swinging Bomb นี่ไง Swinging Bomb อุ้ยอุ้ยอุ้ย บอกอย่ากระโดดมาก เอ้ยตายไม่ได้ ไอ้ดำ ไอ้ดำอย่าทำข้าไอ้ดำ จะยืนอย่างนี้อีกนานไหมเนี่ยฮะ ฮะไอ้แอะ โดนเองเลย เอาอีกแก เออ เราทีนี้เราแพ้มันไม่ได้ไอ้ดำ อะ โดนมันตลอดเลยวะบอทแม่งเก่ง มันเก่งหรือเรากาก เล่นขำๆไม่เอาอะไรมาก ไอ้ดำ ก็ ถลายอะโหยมีโมกมีโมก ดำไม่ Swinging Bomb ท่าสวย บอทแม่งเก่งเก่งนักใช่ไหม อ่ะกระเทินบัคเคิล อะไรวะเนี่ย คือ Swinging Bomb ไอ้ดำตายซะเถอะ แพ้มาหลายรอบแล้ว ตายซะเถอะไอ้ดำ ท่าสวย เออ เน่ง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  Featuring Bomb Swinging Bomb นะเอา โอ้ท่าสวยนี่ไง Swinging Bomb Featuring Bomb ขำเว้ย เฮ้ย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 โอ้ย Slider Bomb ควรใส่ Swinging Bomb เราเว้ย ตายซะเถอะไอ้ดำนี่ไง Swinging Bomb Swinging Bomb เออ มันวะ ใส่ Swinging Bomb นี่หัวเท่าเหลี่ยมนี่ไงอัดกระเทินบัคเคิล Featuring Bomb โอ้โห ฤาษีดัดตน ตายด้วยความง่ายดาย เหมือนเราโง่อะ Swinging Bomb โดนตัวเองซะงั้น เอาละด่านเนี้ย แพ้มันอีกแล้วดีละชนะสองตาเอ้า แม่เล่นกับตัวเองก็ได้วะเผลอไปกด2ที มา เอ้ยไม่ได้นะไอ้แดง นี่ไง Swinging Bomb เล่นกับตัวเองนี่ก็มันไอ้ดำเล่นไหม นี่ไงมัน ไอ้แดงไม่ยอมครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหทีบหน้า เกมนี้มันโหดร้ายจริงๆแนะนำท่านผู้ชมนะครับอย่าเอาไปเล่นทางบ้านนะมันอันตรายครับอย่างนี้ <laughs> อุ้ย Swinging Bomb นี่ไง เอ้ย Swinging Bomb โดนตัวเองทั้งนั้น โอ้โหท่าสวย โอ้โห Swinging Bomb <laughs> มาเดี๋ยวเรามาเล่นรอบสุดท้ายกัน ใส่ swinging bomb มา featuring bomb featuring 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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย featuring bomb ท่าสวย Turnaround bomb เฮ้ยจบ เอ้ยโอ้โหท่าสวยนี่ไง ไอ้โอ้โห featuring bomb เอ้ย โดนตัวเอง โอเค อือฮือ Featuring bomb มันใส่ท่าสวยด้วย คอหักตาย ก็มาจบอีกคลิปเพียงแค่นี้ครับ ก็ ฝากเกมไปด้วย <laughs> WRESTLE JUMP แม่ง มันดีนะ ก็เดี๋ยวติดตามชมคลิปหน้าครับ
Won't you give me your